สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงนามในคำสั่ง มอบอำนาจ ให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สั่งและปฏิบัติราชการแทนในการปฏิบัติราชการของสพฐ.และกำกับดูแล 5 หน่วยงานในกำกับค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ลงนามในคำสั่งกระทรวงศึกษาธิการที่สร 480/2566 สั่งณวันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2566 เรื่อง มอบอำนาจให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สั่งและปฏิบัติราชการแทน โดยมอบหมายอำนาจหน้าที่ให้กับนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กำกับดูแลหน่วยงานในสังกัดในกำกับดังนี้ 1. มอบหมายและมอบอำนาจให้สั่งและปฏิบัติราชการแทน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยมุ่งเน้นให้เกิดประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. มอบหมายให้กำกับดูแลโดยมุ่งเน้นให้เกิดประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการในหน่วยงานดังต่อไปนี้ โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ องค์การมหาชน และสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา